ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ที่คาบสมุทรเกาหลียังคงร้อนระอุต่อเนื่องนะครับหลังมีกระแสข่าวว่าเกาหลีเหนือเตรียมทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครั้งใหม่ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ส่งเรือรบไปประจำการครับไม่ว่าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส คาร์ลวินสันไปจนถึงเรือดำน้ำ ยู เอส เอส มิชิแกนครับแต่ว่าล่าสุดครับในวันนี้ทางประเทศจีนก็ขออวดศักยภาพของกองทัพเรือบ้างด้วยการทำพิธีปล่อยเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ล่าสุดลงน้ำครับถือว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สองของประเทศแต่ว่าเป็นลำแรกที่สร้างเองกับมือครับ เรือลำนี้มีชื่อว่ารุ่น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ นะครับและยังต้องรอการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการอีกครั้งโดยเรือลำนี้สร้างขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับมีต้นแบบมาจากเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกที่จีนมีอยู่นั่นก็คือเหลียวหนิงแต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยครับยาว สามร้อยสิบห้า เมตรกว้าง เจ็ดสิบห้า เมตรหนัก เจ็ดหมื่น ตันบรรทุกเครื่องบินขับไล่ เจ สิบห้า ได้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก ลำนอกจากนี้ยังติดตั้งเรดาร์ S-band ที่ทันสมัยที่สุดของจีนและขีปนาวุธพิสัยใกล้ เอช คิว สิบ ด้วยครับ เรือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ ลำนี้ถือเป็นพัฒนาการที่สำคัญของกองทัพจีนนะครับเนื่องจากการที่จีนจะเป็นมหาอำนาจของโลกได้นั้นแสนยานุภาพของกองทัพโดยเฉพาะการเดินเรือจำเป็นต้องมีประสิทธิภาพด้วยครับเห็นได้จากการที่จีนได้สร้างเกาะเทียมขึ้นมาหลายแห่งบริเวณทะเลจีนใต้เพื่อเป็นฐานทัพในลักษณะเดียวกับที่สหรัฐและรัสเซียมีฐานในต่างประเทศประกอบกับนโยบายของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ต้องการสร้างเส้นทางสายไหมทางทะเลใหม่ขึ้นมาในขณะที่เขากำลังจะต้องผ่านบททดสอบสำคัญ
湾和南部战区观看观看。习近平同大家合影。
ในการสร้างผลงานให้สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เห็นเป็นที่ประจักษ์ก่อนการประชุมใหญ่ของพรรคในช่วงปลายปีนี้เพื่อที่สีจิ้นผิงจะได้ปกครองประเทศต่อไปได้อีก ห้า ปีครับ สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกที่ชื่อว่าเหลียวหนิงนั้นจีนไม่ได้สร้างเองนะครับแต่ซื้อต่อมาจากประเทศยูเครนซึ่งจริงๆแล้วยูเครนได้เรือลำนี้ที่มีชื่อเดิมว่าริก้ามาจากสมัยสหภาพโซเวียตอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเรือลำนี้จึงมีอายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปีครับโดยจีนได้นำเข้ามาประจำการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้นำไปซ้อมรบโดยใช้กระสุนจริงเมื่อปลายปีที่แล้วและแล่นในทะเลจีนใต้มาแล้วเมื่อช่วงต้นปีนี้ครับ ส่วนเรือลำใหม่รุ่น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ นั้นถือว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับโดยคาดว่าจะสามารถประจำการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะเดียวกันเรือลำนี้หากเทียบกับเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐโดยเฉพาะ ยู เอส เอส คาร์ลวินสันแล้วถือว่ายังห่างชั้นกันมากครับเพราะว่าเรือของสหรัฐขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์สามารถลอยลำอยู่กลางทะเลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงได้นานถึง ยี่สิบ ปีครับแต่ว่าของจีนยังคงใช้เทคนิคดั้งเดิมนอกจากนี้ด้วยขนาดดาดฟ้าเรือที่เล็กกว่าและระบบรันเวย์แบบสกีจัมป์จึงทำให้ไม่สามารถรองรับเครื่องบินรบที่มีขนาดใหญ่และการบรรทุกยุทโธปกรณ์ที่มีน้ำหนักมากๆได้เท่ากับของสหรัฐแต่ว่าล่าสุดนี้ครับจีนก็กำลังซุ่มพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สามอยู่ซึ่งลำนี้ใหญ่กว่าสองลำแรกแน่นอนครับ คราวนี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับทั้งโลก ปัจจุบันมีประเทศที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินประจำการอยู่ เก้า ประเทศครับ ย้ำนะครับว่านับเฉพาะที่มีใช้ในปัจจุบัน ไม่นับที่กำลังสร้างหรือว่าปลดประจำการไปแล้ว เก้า ประเทศนี้ได้แก่สหรัฐครับ มีมากที่สุด สิบ ลำ อิตาลีมี สอง ลำครับ ส่วนอีก เจ็ด ประเทศที่เหลือนั่นคือรัสเซีย จีน อินเดีย ฝรั่งเศส สเปน บราซิล และไทย มีอยู่ประเทศละหนึ่งลำครับ ซึ่งสำหรับประเทศไทยก็คือเรือหลวงจักรีนฤเบศรนั่นเองครับ ส่วนกรณีของอังกฤษท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบิน ต้องบอกว่าที่มีอยู่หลายสิบลำปลดประจำการไปหมดแล้วครับ และกำลังสร้างใหม่อยู่ สอง ลำด้วยกัน ก็คือเรือ Queen Elizabeth ครับที่มีกำหนดแล้วเสร็จในอีก สาม ปีข้างหน้า และเรือ Prince of Wales ในอีก ห้า ปีข้างหน้าครับ ท่านผู้ชมครับจากสถานการณ์ความขัดแย้งทั้งในคาบสมุทรเกาหลีรวมถึงที่ทะเลจีนใต้ การเปิดตัวเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ของจีนนั้น นอกจากจะส่งสัญญาณโดยตรงไปถึงประเทศคู่ปรับอย่างสหรัฐอเมริกาแล้ว ประเทศที่อยู่ใกล้เคียงในเอเชีย โดยเฉพาะญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ก็คงจะหนาวๆร้อนๆไปตามกันนะครับ